สวัสดีครับ ที่นี่คือวัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ ตำบลหนองนาค อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีครับ วัดพระพุทธแสงธรรมแห่งนี้สร้างด้วย สร้างโดยจิตศรัทธานะครับ โดยหลวงพ่อสุนทรธรรมพานนะครับ ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีครับ พื้นที่กว่า สามร้อย ไร่นะครับ กว้างขวางมาก นี่คือพระอุโบสถไม้แดงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน เป็นไม้แดงทั้งหลังนะครับ สวยงามตระการตานะครับ อันนี้มองจากภายนอกมีความวิจิตรงดงามนะครับ พอมองเข้าไปด้านในแล้วยิ่งตะลึงนะครับในความงาม อยู่ไม่ไกลนะครับ แต่ผมเพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรก ก็มีที่บูชาดอกไม้ธูปเทียน
ทำบุญยัง
หรือท่านต้องการทำบุญก็เชิญได้ตามจิตศรัทธานะครับ มีช่องทางทำบุญหลายอย่างอยู่ เข้ามาก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาวเหมือนไข่มุกเลยนะครับ องค์ใหญ่ เป็นพระประธานในโบสถ์ นี่คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุนทรธรรมพาน เดี๋ยวมาไหว้ปิดทองกันนะครับ ชมศาลาด้านบน
อืม
ยิ่งบนหลังคาก็ยิ่งสวยนะครับ การประดับประดาโคมไฟต่างๆ ก็ หลังจาก แล้วก็ ขอดูรอบๆให้ละเอียด สวยมาก มาส่องข้างหลังบ้าง อืม ข้างหลังก็จะโล่งๆประมาณนี้นะครับ ใช้ไม้แดงทั้งหลังนะครับ มีความ งดงาม ธูปเทียนที่ถือมาคือมาวางไว้นะครับ ไม่ต้องจุดเพราะ พระอุโบสถเป็นไม้นะครับ อาจจะ นี่มองจากด้านหน้าของพระอุโบสถออกมานะครับ ผมมาเจอใครคนหนึ่งครับ เป็น ด้วยความบังเอิญนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นใคร ก็เดินเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ไม้ไหมพี่รัก
ฮะ
ใช่ไม้ไหม
ใช่
เดินเข้ามาใหม่ก็ยัง ติดใจในความ สวยงามอยู่นะครับ ทั้ง เงาสะท้อนที่พื้นทั้ง ความสวยงามขององค์พระที่มีอยู่แล้ว นี่นะครับ คนที่ผมเจอ พบที่นี่โดยบังเอิญ ยูทูบเบอร์จาก อ่างทองครับ พี่รักแฟมิลี่ ก็พอดีกำลังจะออกไปก็ เจอก็เลยเดินเข้ามาใหม่ <laughs> ถ่ายสักหน่อยช่องพี่รักแฟมิลี่ครับ ปิดทอง พื้นอุโบสถจะสะอาดมากนะครับ มีคนทำความสะอาดตลอดเวลา
ลอกความหลวงพ่อมา
อืม <laughs> ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ